สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ทำอะไรคะ
ทำข้าวกับแม่
ทำข้าวให้แม่กินเหรอคะ วันนี้ทำอะไรคะ
ข้าวแม่กิน
เล่นเฮียนหน่อยคนเดียว พี่ต้นข้าวไปโรงเรียนก็เลยได้เล่นเฮียนน้อยคนเดียว สนุกไหมคะ สนุกเหรอเล่นคนเดียวน่ะ
แล้วคุณนมข้นหวาน
นมข้นหวานใช่นมข้นหวาน รู้จักนมข้นหวานด้วยเหรอ เขาเรียกว่าเล่นอะไร
เล่นเฮียนน้อย
เล่นเฮียนน้อย <laughs> เล่นเฮียนน้อยพะนะ หนาวไหมคะลูก เย็นไหมคะ หนูใส่เสื้ออะไรวันเนี้ย
ที่พี่กิจู
ไหนมัดผมสวยไหม ไหนให้ทุกคนดูซิมัดผมสวยไหม ถามทุกคนซิหนูสวยไหม
คุณหนูสวยไหม
หนูสวยไหมคะ
ค่ะทุกคน
ผมสวยใครมัดผมให้คะ
ไม่แก่แค่
<laughs> ไม่แก่แค่ หัวหยองไหมคะ
หนู
ไม่หยองเลยเหรอ หนาวไหมคะลูก ไม่หนาวเลยเหรอ ไปโรงเรียนไหมคะวันนี้เอาไหนบอกว่าจะไปโรงเรียน ที่โรงเรียนมีอะไร
มีของเล่น
ใช่ไงทำไมไม่ไป
ไม่ให้ไป
เหรอแม่ไม่ให้ไปได้ไงแม่บอกว่าให้ไปโรงเรียน ไปไหมคะ
ไปแค่
ไปแค่ กินข้าวกับอะไรคะวันนี้ กินข้าวกับอะไรคะ กินข้าวกับอะไรคะของขวัญ
แล้ว
หมดแล้วถามก็ไม่ตอบทีนี้ แล้วใครเอากระทะไฟฟ้าแม่มาเล่นดินเนี่ย
ข้าว
แม่จะจัดการเลยนะชอบเอากระทะของจริงมาเล่นเนี่ย
ข้าวมาเล่น
ของขวัญนั่นแหละพี่ต้นข้าวบอกว่าของขวัญเล่น ใช่ไหม
ใช่
เนี่ยกระทะดีๆเลยเนี่ย เอาไปล้างให้แม่เลยนะ
โอ้ย
กระทะ ค่ะ
อะไร
นี่ไง
เอากระทะเหมือนแม่เลย
ก็ใช่ไงเอาไปไข่เจียวเอาไปทำไข่เจียวให้แม่กิน พ่อถามทำอะไร เล่นอะไร เล่นเฮียน เฮียนใหญ่ เล่นมะข้าวมะแกง เล่นขายของ เล่นทำกับข้าว เล่นเฮียนน้อยเอ้าเล่นอะไร สรุปเล่นอะไร ไม่รู้เลย เล่นอย่างเดียวเอาบ๊ายบายทุกคนก่อน
บาย
อย่าลืมอะไรนะ
กดจำห้าคน
สวัสดีค่ะด้วยสวยๆ จุ๊บ